สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ กับเวลา บ่ายสองสี่สิบสามนาทีนะครับวันนี้ผมมี Chevrolet Optra นะครับเข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆนะครับ ที่จริงเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ผมเก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับล้างอาฉีดให้นะครับแล้วก็ ฟอกเบาะ ให้เป็นที่เรียบร้อยครับด้านในสวยกิ๊บเลยนะครับ ก่อนอื่นครับขอแนะนำนะครับตัวนี้เป็น Chevrolet Optra เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะฮะเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนนะฮะ ไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำนะครับไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้นะฮะ เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับท็อปสุดเลยนะครับ เป็นปี สองพันห้า นะครับปีสูงมากๆเลยรถ สดมากๆเลยครับวิ่งไปแค่หนึ่งแสนต้นๆเองนะครับแสนต้นๆนะฮะ อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศรอบๆคันนะฮะ เนี่ยฮะด้านหน้าสวยงามครับไฟไม่เหลืองนะฮะ สีเดิมบางทั้งคันนะครับรับประกันได้ฮะ รถสวยนะครับคันนี้สวยมากๆเป็นตัวท็อปดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ ยางเนี่ยใหม่นะฮะผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับยางผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกเต็มๆสี่ล้อเลยครับผม สีสวยมากนะครับ ภายนอกนี่สวยภายในนี่ยิ่งสวยมากเลยครับอันนี้ให้ชมบรรยากาศรอบนอกก่อนนะฮะ นะฮะล้อแม็กสวยงามนะฮะ เป็นยางขอบสิบห้านะครับผม หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้าสิบห้านะฮะ ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ นะครับ สีนี่สวยเลยฮะมีร่องรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ร่องรอยมีบ้างนะครับ แต่รับประกันได้รถไม่เคยชนครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะฮะไม่ได้ติดแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนๆครับ เก้าหนึ่งก็ได้เก้าห้าก็ได้หรือว่าจะเป็น อี ยี่สิบ ก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ สวยงามชัดเจนนะฮะ ถ่ายลูกค้าดูชัดเจนไปเลยฮะ ผมเป็นเจ้าของรถเองนะครับไม่ใช่เซลล์นำรถมาขายนะฮะ เป็นเจ้าของช่อง YouTube เองนะครับ ทุกอย่างจัดทำเองหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิปนะฮะคลิปผมก็ถ่ายสดๆนะฮะไม่ได้ตัดต่อนะครับ ถ่ายลูกค้าดูชัดเจนนะฮะถ้าลูกค้า เอ่ออยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์นะฮะ นี่ฮะ ผ่านไปครับนี่คือบรรยากาศรอบๆคันนะฮะอ่าต่อไป เดี๋ยวเราเจาะลึกเข้าไปด้านในนะฮะอันนี้ก็คือด้านนอกนะฮะสีเนี่ยเดิมบางทั้งคันนะฮะ เดิมบางไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะฮะ สวยๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ไม่มีการตัดต่อครับชัดเจนนะฮะร่องรอยก็จะมีบ้างนะฮะ ร่องรอยก็จะมีนิดๆหน่อยๆครับรอยขดขีดเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับ เอ่อเอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีถึงวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกหกปีหน้านะฮะ ตัวนี้จะมีเอ่อประกันภัยสองบวกนะฮะของธนชาตินะฮะ มีประกันภัยให้ด้วยนะครับคุ้มค่ามากๆต่อไปครับลูกค้าครับเรามาดูข้างในกันครับ ลูกค้าเห็นข้างในแล้วจะร้องว้าวนะฮะ เนี่ยฮะเบาะหนังสวยกริบเลยเป็นรถผู้หญิงใช้นะฮะ รถผู้หญิงใช้งานนะฮะสวยงามมากเบาะหนังลายไม้คาดนะฮะ เนี่ยฮะไม่แตกไม่หักนะครับคอนโซลบอดี้ภายในฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเบาะนี้เป็นเบาะแท้นะฮะ เบาะหนังแท้ตัวท็อปนะครับตัวท็อปปี สองพันห้า นะครับปีสูงมากๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าได้รถไปเนี่ยเหมือนได้รถใหม่เลยนะฮะ นี่เป็นแอร์แบ็คคู่นะฮะ การดูแลของเขานี่ดูแลดีมากเลยฮะ เขาซื้อตัวบังแดดมาให้คอนโซลบอดี้ข้างหน้านะครับ นี่ฮะแอร์แบ็กซ้ายขวานะฮะ แอร์แบ็กซ้ายขวานะครับด้านฝั่งซ้ายก็มีฝั่งขวาก็จะมีตรงพวงมาลัยนะฮะ สวยงามมากครับ เบาะเนี่ยไม่ขาดไม่ช้ำเลยนะฮะดูครับ สวยๆเลยครับ ข้างบนก็สะอาดสะอ้านฮะไม่สกปรกเลยครับ เนี่ยฮะมาต่อไปเดี๋ยวเราไปดู ข้างหลังกันครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบสี่บานนะครับใช้ได้ครบเลยนะครับ ระบบเบรกไม่ต้องกลัวครับ เอ บี เอส สี่ล้อครับผมภายในนี่สวยกริบเลยครับ เนี่ยฮะ ร่องรอยมีบ้างนะครับผมมีบ้างนะฮะมีบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ไม่เอ่อได้เดิมครับรถไม่เคยชนนะฮะรับประกันนะครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เนี่ยครับข้างในนี่โอ้โหว้าวเลยฮะ สวยงามจับใจครับผม เนี่ยครับ อ่าต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันบ้างครับ เนี่ยฮะ สวยงามจริงๆ Chevrolet Optra เครื่อง หนึ่งจุดแปด ปี สองพันห้า ครับผม อ่ามีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะฮะ ตัวนี้เอาออปชั่นจัดเต็มนะครับจัดเต็มเลย นะฮะ ข้างในสวยนะฮะ ไม่ขาดไม่ช้ำครับ เบาะหนังนี่สวยกิ๊บนะครับ ไม่ช้ำไม่แตกเลยครับ เป็นของเดิมจากศูนย์นะฮะ นะฮะรอยเม็ดอาร์ตยังอยู่นะครับเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะฮะยังอยู่นะครับผม นะฮะ เดิมมากๆเลยครับรถคันนี้ เดิมทุกส่วนนะฮะเดิมหน้าเดิมหลัง เดิมหัวเดิมท้ายนะฮะ ต่อไป อ่าอันนี้มีกันศาสตร์มาให้ด้วยนะครับสี่สี่บานเลยนะฮะกันศาสตร์ของออปต้านะครับแล้วก็คาด คาดเอ่อ Kevlar ให้ด้วยนะครับผม อ่านี่เป็นฝั่งคนขับครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบเลยนะครับผม central lock ใช้งานได้นะฮะ สวยงามเลยครับ พร้อมกับแผ่นสแตนเลสของออปต้านะฮะตรงขอบประตูครับผม มีให้สี่สี่ด้านเลยนะฮะ อ่าต่อไปผมมา อธิบายตรงนี้ฮะ เป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยติดอ่าเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับเป็น อ่าเครื่องเสียงนี่เป็นของเดิมๆจากโรงงานนะฮะใส่แผ่นซีดีได้ถึงห้าแผ่นนะครับใส่ได้ทีเดียวนะฮะ อ่ แอร์เนี่ยเป็นระบบออโต้นะครับแอร์ออโต้นะครับลูกค้าจะเอาเย็นขนาดไหนเอาหนาวขนาดไหนปรับได้เลยนะครับเอาหนาวแบบ แบบเราไปเที่ยวห้างก็ได้นะครับใช้งานได้ปกตินะฮะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยมัลติมีเดียนะครับผมสามารถ ปรับเสียงนะครับปรับเสียงเร่งเสียงเปลี่ยนช่องเปลี่ยน โหมดการดูได้ตรงพวงมาลัยเลยนะฮะเวลาขับรถไปไม่ต้องมากดตรงนี้นะฮะสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ออปชั่นจัดเต็มครับ เกียร์ออโต้ครับผมอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมไปเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันครับ ปึ๊บ สวยงามมากเลยครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านรถที่พร้อมใช้งานนะฮะไม่ต้องซ่อมนะฮะ ซื้อจากผมไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้าครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์เนี่ยผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ น้ำมันเกียร์ออโต้ผมเปลี่ยนให้เมื่อเช้านะฮะ น้ำมันเครื่องผมก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับผม นี่ครับด้านหน้าเดิมๆนะฮะสติกเกอร์ยังอยู่นะครับผม เงาวับครับไม่หยดไม่เยิ้มนะฮะ ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับสวยงามเลย ไม่เคยติดแก๊สนะฮะ เนี่ยครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมไปติดเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงกันครับ เครื่องยนต์ยังเงียบๆนะครับผม อ่าเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับเนี่ยครับกุญแจรีโมทใช้งานได้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับของแท้จากศูนย์เลยนะฮะ อ่า เรียบร้อยครับเครื่องติดไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดแอร์กันครับเปิดเวลาเปิดแอร์นะครับกดออโต้นะครับ ปึ๊บเขาก็จะทำงานแล้วครับนี่เปิดเปิดแล้วนะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ในรถเนี่ยยี่สิบสองนะครับเราอยากได้หนาว เย็นลงไปอีกแล้วก็ลดลงไปอีกครับนี่ครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบนะครับสิบเก้า สิบแปดไล่ไปเรื่อยๆครับ เย็นแบบฉ่ำเลยนะฮะ ต้องพกผ้าห่มด้วยครับรถคันนี้ แอร์หนาวนะฮะ อ่าต่อไป เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับผม เสียงเงียบมากๆนะฮะ ปึ๊บเนี่ยครับไม่ไอไม่ควันไม่พ่นนะครับเครื่องยนต์ดีมากๆครับระบบเกียร์ดีมากๆระบบเกียร์ดีเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับผมรับประกันนะครับรับประกัน แล้วก็รับประกันการโอนด้วยครับโอนไม่ได้นำรถมาคืนผมได้นะครับ รับประกันการโอนนะครับแล้วก็ดูแลด้าน หลังการขายนะครับไม่ใช่ว่าขายแล้วก็คือขายเลยนะครับ ผมมีบริการหลังการขายด้วยนะครับผม เนี่ยฮะตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ เสียงเครื่องยนต์นี่เงียบมากๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆรถอีกอีกรอบหนึ่งนะฮะ นะครับสวยงามฟิล์มนี่ดำสนิทนะฮะ ดำพอดีๆนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือซื้อไปเนี่ยลูกค้าไม่ต้องซ่อมนะครับไม่ต้องทำอะไรสักอย่างนะฮะ ตอนนี้มีประกันภัยด้วยนะครับ มีประกันภัยสองบวกนะครับของธนชาตินะครับผม นะฮะ สวยๆเลยเป็นปีสองพันห้านะครับผม โอเคครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ หรือว่าจะ เอ่อ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะโทรมาได้ทั้งสองเบอร์ก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือว่าโคราชนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ไม่มีเวลามาดูอยากจะให้ผมไปส่งก็ ส่งให้ได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ลองโทรมาพูดคุยกันนะครับ ถ้าไม่ไกลมากผมก็ขับส่งให้ได้นะครับ ถ้าไกลมากผมก็จัดส่งขึ้นรถเทรลเลอร์ให้นะครับผม จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านครับ อยู่จังหวัดไหนก็ลองโทรมาพูดคุยกันครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม